อ่าก็สวัสดีทุกคนก็ได้ครับ วันนี้ก็พบกับผมครับ Few Channel มาโปรโมทเซิร์ฟชื่อ เอ็ม ซี Plant นะครับ อ่าตอนนี้ก็ไปชมของฟรีกันได้ครับ อ่าครับของฟรีครับโอ้ครับตอนนี้ครับ ของฟรีก็เป็นครับ อันแรกนะครับ ขยะนะครับ
ขยะ <laughs> ฟรีหมายเลย
อ่าขยะ เอ้ยลืมแนะนำผู้ช่วยนะครับ เอ้ย ผู้ที่มาถ่ายคลิปชื่ออะไรครับ
เสียวครับ
อ่ามาถ่ายคลิปเลยครับ แล้วแอดมินก็ยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่รู้ทำอะไรอยู่ครับ ยืนมองอะไรอยู่ที่พื้นไม่รู้ อันนี้ก็เป็นหินนะครับบล็อกหญ้าไม้โอ๊ก
ไม้โอ๊ก
อันนี้ชุดเกราะ
มันต้องเอาพวกเหล็กก่อนไหมเนี่ย
เออเพื่อที่ขุด
ที่ขูดเหล็กควานเหล็ก
หวาน อันนี้แอปเปิล อันนี้รองเท้าไปอยู่ด้านหลังครับ
แล้วก็อาวุธต่างๆแล้วก็บล็อก
รองเท้า อาวุธต่างๆ
สาย
แล้วก็ไอ้โจบกันโจบ
บล็อกสาย บล็อกไอเชียว ก็บล็อกซ้ายด้วยบล็อกซ้าย
ตอนนี้ก็คือครับบันหนึ่งครับ
ไอเอาของไปบ้างดีกว่า
ครับ ครับ อันนี้ก็คือ enchant ของนะครับ เหยียบนะครับ อี เอส พี ขึ้นนะครับแต่ไม่รู้มันขึ้นเท่าไหร่ครับอโปโลกิสช่วยมาขึ้นขึ้นเท่าไหร่ครับ
มันขึ้นไป ห้าสิบสี่
เอาตอนนี้ก็ อันนี้ก็โดยใช้ไซไป
ใช่ครั้ง
ได้เวลสามสิบนะได้เวลสามสิบโอ้ได้นุ่มนวลแล้ว ประสิทธิภาพนะ ต่อไปก็อันนู้นคืออะไร เอ้ย อันนี้นะ ว่าอาจจะแหลกนิดนึงครับตอนนี้ครับช่วงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นยศนะ
มันอยู่ที่จอมไม่เหรอ อืม
วี พี หนึ่งร้อยถาวรนะ อ่ามอดเอ้ย วี พี หนึ่งร้อยถาวรนะครับซุปเปอร์ วี พี ร้อยสิบทูถาวรครับสตาฟ สามร้อยนะครับของบอกปันเก้าสิบทูหนึ่งชิ้นนะ ก็ มอดนะห้าร้อยทูถาวรครับแอดมินแปดร้อยนะ เซิร์ฟเวอร์ก็พันห้าร้อยนะ อันนี้ของบอกห้าสิบก็ห้าสิบทูนะ
อืม
อันนี้ก็โปรโมชั่นนะครับ
ไอเรื่องของบวกสิบไม่เหรอไม่ใช่ของบวกห้าสิบ
ไอ
เดี๋ยว
เซิร์ฟไอยศเซิร์ฟเวอร์อะที่มันที่มันพันห้าเพราะมันเปิด
อ่ะของบอกสิ
โอ พี เองได้
อ๋อครับผมอันนี้ก็
ไม่ต้องมีโอ พี ก็เปิดเองได้
เติมเงินคูณสองทุกวันอาทิตย์นะ อันนี้ก็เป็น เออ ไปนรกก็ว่าไปนรกเฮ้ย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 เดี๋ยว โอ้มันเข้าไปนรก ไอ้ซื่อเนี่ยเพิ่งตามมานะ แล้วก็พิมพ์ท็อปสปอไปก่อนนะ อ่าท็อปสปออันนี้นี่ใครไม่รู้จักครับ อันนี้ไปวัดนะครับเดินตรงไปเลย
อืม
อ่าครับ เฮ้ย
ปุ่มปิด
มันไวเกินครับเผื่อไปดักจะปีสิบนะครับ
รวยอะไรฟิลเร็วไหม
ตอนนี้ครับ มันพูดว่าเรื่องไปหมดเลย
รวยเกิน
ตอนนี้เอาก็ครบแล้ว
อืม อืม
อันนี้ของฟรีของฟรี เฮ้ย เอาไม้มาเลยเฮ้ยเอาบล็อกยา ไอเทมสตาร์ท สวอต
ครับ
ยาอันนึง
อืม
มันเจ็บบล็อกยาตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่อีก เจ็ดนาทีเยอะๆครับ อ่าเยอะต่างๆครับ มาดูไหมครับ
อืม
ดูเลยครับ ให้อ่านกันเลยนะครับอ่านเลยครับ ผมไม่อ่านให้ฟังนะครับ
อืม
อ่านเองนะครับผมไม่อ่านให้ฟังนะ
อืม
อ่าก็อ่านเองครับอ่ามอดนะ
อืม
แอดมินครับทำได้ทุกวัน ทุกอย่าง
มาทุกอย่าง
เซิร์ฟเวอร์ทำได้ทุกอย่าง โอ พี ก็ได้ครับ
อ่ะ
แล้วก็แล้วก็ลบไป อันนี้ก็ของเพลงมันมาจากไหนครับ
แม่ง
อ่าไป พี พี กันนะ พี พี ครับ อ่าวัดเรด โอ้เสียงเพลง
เสียงเพลงล็อกมาก
อ่าโพสขอเป็น มาเร็วมาเลยครับมาเร็ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีแค่
อืม
stick ธรรมดาไอ้ฟิว
เอ้ยเอ้ยใช่ใช่ใช่ เอ้ยใส่ของเลี้ยงวะว่าแล้วทำไม
กูมีแค่ stick ธรรมดาไอ้ฟิวเห็นใจกูบ้าง
เอ้ยอย่าพูดคำหยาบอย่าพูดคำหยาบ เดี๋ยวมันจะฟิว
ฟิวเห็นใจเราบ้างฟิวเห็นใจเราบ้างเห็นใจเราบ้าง ดูเรามีอาวุธ
เฮ้ย
เออเออลุมตีจนตายอ่ะลุมตีจนตาย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ได้
อืมว่า
ฟิวฟิว
อย่างนี้ผมก็ชนะไปนะครับ
ชนะอะไรฟิวเรามีแค่แท่งไม้ธรรมดายังไม่ได้
แต่บ้าน บ้าน
enchant อะไรเลย
นี่ครับบ้านผมครับพอผมถ้าผมมันก็เกิดที่หน้าสปาครับ อ่า แล้วก็ไม่ทำอะไรได้ครับ แล้วก็มาดูกันอยู่มาเล่นกันเยอะๆรถถูกมาก
ร้อยร้อยร้อย
ครับ ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม